สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพูดคุยในเรื่องของตัวต้านทานไฟฟ้าเบื้องต้นกันนะคะ เรามาดูกันว่า resistor หรือตัวต้านทานคืออะไรนะคะ resistor ตัวต้านทานคืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีหน้าที่จำกัดหรือควบคุมการไหลของกระแสไฟฟ้าในวงจร โดยมันจะทำหน้าที่ต้านการไหลของกระแส ส่งผลให้เราสามารถควบคุมปริมาณกระแสแล้วก็แรงดันในวงจรไฟฟ้าได้อย่างแม่นยำนั่นเองนะคะ เปรียบถ้าเปรียบก็คือเปรียบเสมือนวาล์วที่ควบคุมการไหลของน้ำในท่อนั่นเองนะคะ การทำงานของตัวต้านทานช่วยปกป้องอุปกรณ์อื่นๆในวงจรของเราไม่เสียหายจากกระแสไฟฟ้าที่มากเกินไป และยังช่วยในการแบ่งแรงดันไฟฟ้า เพื่อใช้ในงานส่วนต่างๆของวงจรได้อย่างเหมาะสมนั่นเองค่ะ โครงสร้างของตัวต้านทานนะคะ โครงสร้างของตัวต้านทานก็จะเป็น ดังที่เราแสดงภาพให้ทุกคนดูได้ตรงนี้นะคะ ตัวต้านทานทำจากวัสดุที่มีคุณสมบัติในการต้านทานการไหลของกระแส วัสดุที่นิยมใช้ได้แก่คาร์บอน แล้วก็ฟิล์มโลหะ หรือฟิล์มออกไซด์ของโลหะ ซึ่งวัสดุเหล่านี้จะถูกเคลือบบนแกนเซรามิก หรือวัสดุฉนวนอื่นๆ เพื่อกำหนดค่าความต้านทานที่เราต้องการนั่นเองนะคะ ทุกคนสามารถดูรูปภาพ แบบละเอียดได้ตรง ด้านขวามือของเรานะคะ ต่อไปเป็นโครงสร้างพื้นฐานของตัวต้านทานที่มีส่วนประกอบที่สำคัญนะคะ ก็คือตัวต้านทานนั่นเอง แล้วก็ขั้วต่อของตัวต้านทานนะคะ ขั้วต่อของตัวต้านทานก็คือตรงนี้นะคะ ที่เราได้แสดงภาพให้ดูเนาะ ตรงนี้ก็เป็นขั้วต่อของตัวต้านทาน ขั้วต่อเป็นส่วนที่ใช้เชื่อม ตัวต่อของตัวต้านทานเข้ากับวงจร ส่วนใหญ่จะทำจากโลหะนำไฟฟ้า เช่น ทองแดง เคลือบดีบุก ขั้วต่อเหล่านี้จะยื่นออกมาจากปลายทั้งสองข้างของตัวต้านทาน เพื่อให้เราสามารถบัดกรีหรือเสียบเข้ากับแผงวงจรได้ง่ายนั่นเองนะคะ หลักการทำงานของการประยุกต์ใช้งานนะคะ หลักการทำงานก็จะเป็นลดกระแสไฟฟ้าในวงจร แบ่งแรงดันไฟฟ้านะคะ โดยการใช้ตัวต้านทานสองตัวต่ออนุกรมกันนะคะ ป้องกันอุปกรณ์จากกระแสเกิน แล้วก็ใช้ในงานวงจรกรองความถี่นะคะ ทำงานร่วมกับตัวเก็บประจุเพื่อคัดแยกความถี่ที่เราต้องการนั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้สร้างสัญญาณอ้างอิง ให้แรงดันอ้างอิงที่เสถียรภาพสำหรับวงจรเปรียบเทียบหรือวงจรควบคุมนั่นเองค่ะ การนำไปใช้งานนะคะ อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างที่เราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปนะคะ เช่นถ่านไฟไฟฉาย แอล อี ดี นะคะ แล้วก็วงจรเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็พวกระบบเซ็นเซอร์ที่ใช้ในเซ็นเซอร์แสงหรือเทอร์มิสเตอร์ที่ใช้ในการตรวจจับแสงหรืออุณหภูมินั่นเองค่ะ สัญลักษณ์และประเภทของตัวต้านทานนะคะ ตัวต้านทานมีหลายประเภทนะคะ ประเภทมีสัญลักษณ์ความเฉพาะตัวตามมาตรฐาน เอ เอ็น เอส ไอ แล้วก็ ไอ อี ซี ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักศึกษาควรรู้นะคะ เพื่ออ่านแล้วก็ออกแบบวงจรได้อย่างถูกต้องแล้วก็แม่นยำนั่นเองนะคะ ขออนุญาตยกชนิดตัวต้านทานแล้วก็สัญลักษณ์มา หก ชนิดนะคะ ตัวต้านทานตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวต้านทานแบบคงที่นะคะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ดัง ตัวอย่างตารางตรงนี้นะคะ ที่แสดงให้เห็นนะคะ ตัวที่สองเป็นตัวต้านทานชนิดเปลี่ยนค่าได้ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ตามนี้นะคะ ตัวที่สามตัวต้านทานที่แปรค่าตามแสงนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตัวที่สี่ตัวต้านทานวาริสเตอร์นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ตัวที่ห้าเทอร์มิสเตอร์ชนิด เอ็น ที ซี นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ และตัวสุดท้ายนะคะ ตัวที่หกเทอร์มิสเตอร์ชนิด พี ที ซี นะคะ อันก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเขานะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์อีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่นิยมใช้ในวงจรที่เราพบเห็นได้โดยทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอตอนที่เรากำลังเรียนหรือศึกษาก็จะเห็นวงจรนี้นะคะ ได้ทุกวงจรเนาะ แล้วก็จะเป็นใช้ในการออกแบบวงจรไฟฟ้านะคะ การรู้จักสัญลักษณ์เหล่านี้นะคะ จะช่วยให้เราสามารถอ่านค่าและก็ทำความเข้าใจวงจรไฟฟ้าที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นทักษะพื้นฐานที่สำคัญสำหรับงานออกแบบและวิเคราะห์วงจรอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองค่ะ ต่อมาเป็นการอ่านค่าความ ต้านทานและก็กฎของโอห์มนะคะ การอ่านค่าตัวต้านทานทำได้โดยใช้รหัสสีบนตัวต้านทาน ซึ่งแสดงถึงค่าความต้านทาน และก็ความคลาดเคลื่อนนะคะ รวมถึงกฎของโอห์มที่เป็นหัวใจสำคัญในการคำนวณในวงจรไฟฟ้านะคะ ตารางรหัสสีตัวต้านทานนะคะ ก็จะเป็นตารางที่เราแสดงให้ดูตรงนี้นะคะ เรามาดูทีละตารางกัน ทีละตัวนะคะ สีดำนะคะมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ สีน้ำตาลมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ สีแดงมีค่าเท่ากับสอง สีส้มนะคะมีค่าเท่ากับสาม แล้วก็สีเหลืองมีค่าเท่ากับสี่ สีเขียวมีค่าเท่ากับห้า สีน้ำเงินนะคะมีค่าเท่ากับหก สีม่วงนะคะมีค่าเท่ากับเจ็ด แล้วก็สีเทามีค่าเท่ากับแปด สีขาวมีค่าเท่ากับเก้านะคะ ส่วนสีทองแล้วก็สีเงินนะคะ สองตัวนี้นะคะ จะใช้บอกในค่าความคลาดเคลื่อนนะคะ ว่าคลาดเคลื่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ สีทองก็จะมีค่าความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนสีเงินก็จะมีค่าความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ต่อมามาดูตัวอย่างใต้ภาพกันดีกว่านะคะ จากตัวอย่างนะคะ เราเป็นทำเป็นสีสีที่หนึ่งนะคะ เป็นสีน้ำตาล สีที่สองเป็นสีดำนะคะ สีที่สามเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ส่วนค่าความคลาดเคลื่อนคือสีทองนะคะ เรามาดูทีละตัว สีสีที่หนึ่งนะคะ สีน้ำตาลมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะ ส่วนสีดำมีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ส่วนสีแดงนะคะคือค่าที่เราใช้ในการคูณนะคะ คือดูตรงนี้นะคะก็คือหนึ่งร้อย เราเอาสิบไปคูณกับหนึ่งร้อยก็จะเท่ากับ หนึ่งพัน โอห์ม หรือเขียนแบบย่อคือหนึ่งกิโลโอห์มนะคะ ส่วนค่าความคลาดเคลื่อนของเราคือสีทองก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกคนก็สามารถดูตารางแล้วก็ไปทำความเข้าใจแล้วก็ฝึกท่องจำกัน แล้วก็ทดลองอ่านค่าความต้านทานเล่นๆนะคะ เพื่อใช้ฝึกในการอ่านเนาะ ต่อมาเป็นกฎของโอห์มนะคะ เป็นสูตรพื้นฐานที่ใช้คำนวณความสัมพันธ์ระหว่างแรงดันไฟฟ้า กระแสไฟฟ้า และความต้านทานในวงจรไฟฟ้านะคะ ใช้ได้ทั้งวงจรกระแสตรง ดี ซี แล้วก็กระแสสลับ เอ ซี นะคะ V คือแรงดันไฟฟ้านะคะ มีหน่วยเป็นโวลต์นะคะ I คือกระแสไฟฟ้านะคะ มีหน่วยเป็นแอมป์ ส่วน R คือความต้านทานนะคะ มีหน่วยเป็นโอห์ม อ่าเราก็จะแสดงภาพวงจรนะคะ ระหว่างวงจรอนุกรมและก็วงจรขนานนะคะ ภาพแรกที่อยู่บนสุดคือภาพตรงนี้นะคะ เป็นวงจรอนุกรมนะคะ วงจรที่ตัวต้านทานต่อเรียงกันสามตัวตรงนี้นะคะ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม นะคะ เราเรียกว่าวงจรอนุกรมนะคะ ส่วนด้านล่างคือวงจรขนานนะคะ เป็นวงจรที่ตัวต้านทานต่อขนานกันนะคะ เราได้เป็นค่าความต้านทานรวมนะคะ การเข้าใจกฎของโอห์มเป็นพื้นฐานสำคัญในการออกแบบแล้วก็วิเคราะห์และแก้ไขปัญหาวงจรไฟฟ้าของเรานะคะ ของสไลด์ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมสามารถพิมพ์เข้ามาในช่องความคิดเห็นได้เลยนะคะ เพื่อพูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะคะ ของเราก็จะมีประมาณนี้ขอขอบคุณค่ะไปกันนะคะ ขออนุญาตแนะนำแล้วก็นำเสนอนะคะ เพื่อทุกคนอยากจะเข้ามาทดลองเล่นแล้วก็ทดลองใช้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวโค้ดที่สร้างขึ้นมาเพื่อหาค่าของตัวต้านทานนะคะ ทุกคนที่ทำโจทย์แล้วก็ทำแบบฝึกหัดของการคำนวณวงจรไฟฟ้าเบื้องต้นแล้ว ทุกคนอยากทราบว่า เอ๊ะ ค่าที่เราหามามันตรงกับค่าตัวนี้หรือเปล่า สามารถมาทดลองเล่นได้นะคะ โดยการตรงนี้ก็จะป้อนค่าแรงดันเข้าไปนะคะ เป็นค่าแรงดันสมมุตินะคะ ขออนุญาตสมมติค่าแรงดันปุ๊บ ส่วนนี้คือค่ากระแสนะคะอ่าแล้วคำนวณออกมาจะได้ค่าความต้านทานเท่าไหร่นะคะ ค่าความต้านทานก็อยู่ที่ สิบ โอห์มนะคะ ทุกคนลองเข้ามาทดลองเล่นๆก็ได้นะคะ ว่าเราคำนวณไปแล้วเนี่ย มันจะตรงกับค่าที่คำนวณใน เว็บนี้หรือเปล่านะคะ อยากให้ทุกทุกคนมาทดลองเล่นดูนะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวหนังตัวหนังสือผ่าน Ebook นะคะ ที่แสดงถึง วงจรนะคะ พื้นฐานตัวต้านทานต่างๆนะคะ ทุกคนสามารถเข้ามาอ่านแล้วก็ดูได้เลยนะคะ ก็จะมีแนะนำประมาณนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ enjoy ไปกับการคำนวณพื้นฐานตัวต้านทานไฟฟ้า แล้วก็วงจรไฟฟ้าต่างๆนะคะ ก็ขอลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมแล้วก็รับฟัง